สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับครูกิ๊กอีกเช่นเคยครูกิ๊กก็จะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ เรื่อง ปัจจัยนะคะที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของสัตว์นั่นเองนะคะ เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ นี่นะคะ สัตว์ในรูปเด็กๆรู้ไหมว่าเป็นสัตว์ชนิดใดเด็กๆเคยเห็นกันแล้วบางบ้านก็เลี้ยงใช่ไหมคะคือแมวนั่นเองแล้วเด็กๆรู้ไหมว่า นักเรียนเคยเลี้ยงสัตว์ชนิดนี้หรือไม่ถ้าเคยเลี้ยงสัตว์ชนิดนี้อย่างไรใช่ไหมคะแล้วก็สิ่งที่สัตว์ต้องการเนี่ยเพื่อให้ชีวิตอยู่ได้เนี่ยมีอะไรบ้างเด็กๆรู้ไหมว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะได้มารู้คำตอบใน วันนี้กันค่ะ กิจกรรมที่1นะคะรู้ไหมว่าสัตว์ต้องการอะไรบ้างเพื่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตนะคะ จุดประสงค์ของกิจกรรมนะคะคือรวบรวมข้อมูลและบรรยายปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตนะคะและการดำรงชีวิตของสัตว์นะคะ ต่อมานะคะกิจกรรมที่1นะคะรู้ไหมว่าสัตว์ต้องการอะไรเพื่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตนะคะวิธีทำ นะคะร่วมกันอ่านเรื่องชีวิตของปลาและชีวิตใหม่ของข้าวเปียกนะคะอภิปรายปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของปลาและข้าวเปียกและบันทึกผลนั่นเองค่ะ2นะคะนำเสนอและอภิปรายเปรียบเทียบปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของปลาและสุนัขนั่นเองนะคะ ข้อที่1นะคะนักเรียนจะต้องอ่านเรื่องอะไรบ้างนะคะก็จะมีอยู่2เรื่องนะคะคือชีวิตของปลาและก็ชีวิตของข้าวเปียกนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะวิธีทำนะคะร่วมกันอ่านเรื่องชีวิตของปลาและชีวิตใหม่ของข้าวเปียกนะคะอภิปรายปัจจัยที่จำเป็นนะคะต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของปลาและข้าวเปียกและก็บันทึกผลนั่นเองนะคะ2นะคะนำเสนอและอภิปรายเปรียบเทียบปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของปลาและก็สุนัขนะคะ เรามาดูนะคะเรื่องชีวิตของปลากันก่อนนะคะคุณครูจะอ่านให้ฟังนะ เพราะบอกว่าปลานะคะเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำนะคะมีส่วนต่างๆของร่างกายที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตในน้ำนะคะเช่นมีครีบช่วยในการว่ายน้ำมีเหงือกช่วยในการหายใจนะคะในน้ำปากของปลานะคะที่อ้าและหุบอยู่ตลอดเวลาทำให้น้ำเข้าสู่ร่างกายซึ่งในน้ำนะคะก็จะมีแก๊สออกซิเจนอยู่นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเมื่อน้ำไหลออกจากปากผ่านเหงือกที่อยู่บริเวณกระพุ้งแก้มนะคะเหงือกจะทำหน้าที่รองแก๊สออกซิเจนนะคะจากน้ำทำให้ปลาได้รับทั้งน้ำและก็แก๊สออกซิเจนนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของปลานั่นเองนะคะ ต่อมานะคะอันนี้เด็กๆดูส่วนประกอบของปลานะคะเด็กๆเห็นไหมก็จะมีตา มีเหงือก มีครีบหาง ครีบหลังนะคะทิศทางที่น้ำผ่านจากปากไปเหงือกนะคะก็คือจะเข้าทางปากนะคะแล้วก็ไปทางเหงือกนะลูก อันนี้ก็คือทิศทางการที่ปลาได้รับน้ำนะคะ ต่อมานะคะในทุกๆวันนะคะ ปลาก็ยังต้องการอาหารเพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโต และดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ อย่างปกติ โดยธรรมชาตินะคะ ปลาแต่ละชนิดจะต้องการอาหารที่แตกต่างกัน เช่น ปลาหางนกยูงนะคะ จะกินสัตว์น้ำขนาดเล็ก ปลานิลจะกินสาหร่ายแล้วก็พืชน้ำหรือซากพืชซากสัตว์นั่นเองนะคะ แต่การเลี้ยงปลาส่วนใหญ่เราจะเลี้ยงปลาด้วยอาหารสำเร็จรูป เราจึงควรให้อาหารปลานะคะ ตามความเหมาะสมนะคะ กับชนิดและขนาดของปลาด้วย รวมทั้งต้องเลี้ยงปลาในน้ำที่สะอาดที่มีแก๊สออกซิเจนอย่างเพียงพอนะคะสำหรับการหายใจ เพื่อให้ปลาสามารถเจริญเติบโตได้และดำรงชีวิตอยู่ได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือชีวิตของปลานะคะ เด็กๆดูแล้วใช่ไหมคะว่าปัจจัยที่ทำให้ปลาเจริญเติบโตมีอะไรบ้างใช่ไหมคะ ก็มีน้ำมีอาหารใช่ไหมคะ แล้วก็มีอากาศใช่ไหมมีแก๊สออกซิเจนนั่นเอง ต่อไปเรามาดูชีวิตใหม่ของข้าวเปียกกันนะคะ ว่าปัจจัยในการเจริญเติบโตจะเหมือนชีวิตของปลาหรือเปล่านะคะ ข้าวเปียกนะคะเป็นสุนัขขนสีน้ำตาลนะคะ มีนิสัยเรียบร้อยและแสนรู้นะคะ เมื่อครั้งยังเป็นสุนัขนะคะ ลูกสุนัขนะคะ เจ้าของรักใคร่เอ็นดูข้าวเปียกมาก คอยดูแลให้ข้าวปลาอาหารและน้ำที่สะอาดอยู่เสมอ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเด็กๆรู้ไหมคะว่าข้าวเปียกเนี่ยตัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเลย น้ำหนักเพิ่มขึ้นไม่น่ารักเหมือนตอนเป็นลูกสุนัขอีกต่อไป ความสนใจของเจ้าของก็ค่อยๆลดลงจนในที่สุดนะคะ ข้าวเปียกก็ไม่ได้รับการดูแลอีกเลยนะ บางครั้งนะคะมันจะถูกขังไว้ในกรงแคบๆและอับนะคะ แทบไม่มีอากาศหายใจเลย และแทบไม่ได้กินน้ำเลยนะคะ เมื่อข้าวเปียกได้ออกจากกรงมันนะคะ จะรีบออกจากบ้านไปหาน้ำกินด้วยความกระหายนะคะ บางครั้งมันก็แอบไปขโมยนะคะ อาหารของชาวบ้านจนถูกทุบตีและถูกไล่ออกจากบ้านนั่นเอง เมื่อข้าวเปียกถูกไล่ออกจากบ้านนะคะ ด้วยข้าวเปียกก็ออกจากบ้านด้วยความเสียใจเลยนะคะ เดินเล่ร่อนเล่ร่อนไปเรื่อยๆ เจอผู้คนมากมายและกลัวจะโดนทำร้ายอีก แต่ข้าวเปียกนะกลับประหลาดใจที่มีคนเอาน้ำและอาหารมาให้นั่นเอง อยู่มาวันหนึ่งนะคะ มีคนใจดีนะคะ คอยเลี้ยงดูข้าวเปียกให้น้ำให้อาหารนะคะ และเลี้ยงในที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้ดีนะคะ จนข้าวเปียกเนี่ยกลับมามีสุขภาพแข็งแรง และมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรามาดูใบงานกันนะคะ ใบงานนะคะ เด็กๆก็จะได้ไปนะเพราะวันนี้เดี๋ยวไปรษณีย์จะเข้ามานะลูก แล้วเดี๋ยวครูก็จะส่งไปรษณีย์ไปให้เด็กๆทำย้อนหลังนะ อันนี้ให้เด็กๆดูก่อนนะ ปัจจัยนะคะ ที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของปลาได้แก่อะไรบ้างเด็กๆรู้ไหม มีน้ำแล้วก็ต้องมีอาหาร อาหารแล้วก็ต้องอากาศนั่นเอง ชีวิตของปลา ปลาก็เหมือนคนนะคะ เพราะถ้าคนขาดน้ำขาดอาหารขาดอากาศก็ไม่สามารถเจริญเติบโตและไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ ต้องการน้ำอาหารและก็อากาศเหมือนกันนะคะ ต่อไปเด็กๆรู้ไหมคะว่าปลาแต่ละชนิดเนี่ยต้องการอาหารเหมือนกันหรือไม่อย่างไรนะคะ เราดูฟังชีวิตของปลาแล้วใช่ไหมคะ ปลาแต่ละชนิดทำไมคะ จะกินอาหารแตกต่างกันนะคะ ไม่เหมือนกัน ปลาต้องการอาหารแตกต่างกันไปตามความเหมาะสมกับขนาดและชนิดของปลา เหมือนในชีวิตของปลานะคะ ปลาหางนกยูงจะต้องกินอะไรคะปลาขนาดเล็กใช่ไหมปลานิลจะต้องกินพืชน้ำหรือซากพืชซากสัตว์นั่นเอง ก็คือแต่ละชนิดจะกินไม่เหมือนกันนะ ต่อมานะคะเขาบอกว่าปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตนะคะ และการดำรงชีวิตของข้าวเปียก ข้าวเปียกต้องการอะไรบ้างในการเจริญเติบโต เก่งมากต้องการน้ำ ต้องการอาหาร แล้วก็ต้องการอากาศนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือ ปัจจัยที่เจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของสัตว์นั่นเองนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าถ้านักเรียนนะคะเป็นเจ้าของข้าวเปียก นะคะ นักเรียนจะเลี้ยงข้าวเปียกอย่างไร เพื่อให้ข้าวเปียกเจริญเติบโตและดำรงชีวิตอยู่ได้ ก็ต้องให้อาหารและน้ำอย่างเพียงพอนะคะ และให้ข้าวเปียกเนี่ยอยู่ในที่ที่มีอากาศถ่ายเท เหมือนเรานะคะ คนเราถ้าเราไม่ได้รับน้ำไม่ได้รับอาหาร แล้วก็ไม่ได้อยู่ในที่อากาศถ่ายเท ไม่มีอากาศเนี่ย เราก็ไม่สามารถเจริญเติบโตแล้วก็ดำรงชีวิตอยู่ได้ เพราะฉะนั้นเรามนุษย์เราก็ต้องการน้ำต้องการอาหาร แล้วก็ต้องการอากาศนะคะ ในการหายใจเนาะ อันนี้ก็เรื่องปัจจัยนะคะ ในการเจริญเติบโตนะคะ ของสัตว์นะ แล้วก็การดำรงชีวิตของสัตว์นะคะ ว่าปัจจัยในการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของสัตว์มีอยู่ 3 ข้อ ข้อ 1 นะคะ ข้อ 1 นะ คือน้ำ 2 อาหาร และ 3 ก็คืออากาศนั่นเองนะคะ จบเรื่องปัจจัยในการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของสัตว์ไปแล้วครูก็หวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้มากมายเนาะ ในเรื่องนี้นะคะคุณครูนะคะ ก็ขอให้เด็กๆนะ ขอให้เด็กๆนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองเนาะ ไปไหนมาไหนสวมแมส หมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ แล้วใบงานนะคะ ใบงานก็จะให้เด็กๆทำย้อนหลังนั่นเอง เพราะว่ายังไม่ได้ใช่ไหมลูก ก็ให้เด็กๆมาทำย้อนหลังได้นะคะเราไว้เจอกันใหม่คาบเรียนหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ